เอาล่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบความจำกัน หากใครที่ตอบผิดแม้แต่ข้อเดียว จะต้องถูกส่งไปเรียนอนุบาล มันจะเป็นแบบทดสอบแบบไหนกันเนี่ย ครูจะเปิดคลิปสั้นๆ ให้พวกเธอดู ดูและจดจำรายละเอียดเอาไว้ให้ดี ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลย อะไรวะเนี่ย กูดูไม่ทันเลย เริ่มทำข้อสอบได้ โจทย์ข้อแรกถามว่า เกมนี้ชื่อเกมว่าอะไร มึงตอบไปเลย Honkai Impact สาม มึงรู้ได้ไงอ่ะ กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ มึงดูโจทย์ข้อที่ สองดิ มันถามว่าเกม Honkai Impact สาม จะอัปเดต patch เจ็ดจุดหนึ่ง วันไหน โอ้ แบบนี้นี่เอง แต่ข้อ สอง จะตอบอะไรดี อันนี้ยากว่ะ เพราะฟังไม่ทันจริงๆ ข้อ สาม เกม Honkai Impact สาม หาโหลดได้ที่ไหน ตัวละครที่รับฟรี ใช้อะไรเป็นอาวุธ โอ้ย มันยากเกินไปแล้ว คุณครูครับ พวกผมขอดูคลิปอีกครั้งได้ไหมครับ งั้นก็ได้ แต่ครั้งนี้ตั้งใจดูล่ะ เกม Honkai Impact สาม จะมีอัปเดต เจ็ดจุดหนึ่ง ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ ตัวเกมมีการลดพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ทำให้สามารถเล่นเกมได้แม้พื้นที่จะน้อย และยังแจกชุดสูทของ Griseo ซึ่งเป็นตัวละครที่ฟาร์มได้ และเธอใช้ดาบ lightsaber เป็นอาวุธ แถมยังรับฟรี ตัวละครระดับ S Herrscher of Sentience และชุดฟรีสำหรับ Black Seal และยังมีชุดใหม่สำหรับ Herrscher of Rebirth และ Polametheus อีกจุดที่คุณจะสังเกตได้เลยคือ การปรับ ยู ไอ ใหม่ในรอบหลายปี เกม Honkai Impact สาม สามารถโหลดมาเล่นได้แล้วที่ระบบ Android iOS Microsoft Windows และระบบ Steam กูว่ารอบนี้กูพอจำได้แล้ว หากใครที่สนใจอย่าลืมเอาโค้ดที่เห็นไปกรอกกันนะครับ จะได้รับ สามสิบ คริสตัล สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด Asterite และการ์ดทดลอง Herrscher ฟรี ดาวน์โหลดเกม Honkai Impact สาม ได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป